สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกเช่นเคยในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้ก็เราก็ยังจะอยู่กันใน โปรแกรม PowerPoint กันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างงานนำเสนอโดยใช้โปรแกรมนำเสนอข้อมูลนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไป สร้างงานใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้ว่ามันจะต้องมีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ มาดูอันแรกนะคะก็คือการสร้างสไลด์นั่นเอง มันก็จะมี 2 แบบด้วยกันก็คือการสร้างสไลด์จากงานนำเสนอเปล่า และการสร้างสไลด์จากแม่แบบนะคะ <coughs> เรามาดูการสร้างสไลด์จากงานนำเสนอเปล่าอย่างไรได้บ้าง สมมุติเมื่อเราเปิดโปรแกรมมาใช่ไหมคะ สมมติถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราไปที่คำสั่งไฟล์นะคะ ข้างๆหน้าแรกนะคะ ไฟล์นะคะ คลิกเข้าไปเลยเห็นไหมคะว่ามันจะมีงานนำเสนอเปล่า เมื่อเราคลิกเข้าไปงานนำเสนอเปล่านะคะ มันก็จะมีหน้า แบบพื้นแบบ ว่างๆสีขาว อันนี้คือเราสามารถตกแต่งเองตกแต่งพื้นหลังได้เองตามใจชอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบใช้แม่แบบเนาะก็คือจะเป็นเหมือนเดิมให้ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ มันจะมีแม่แบบกำหนดมาให้ขึ้นมาให้เราดูให้เราเห็นนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย หรือว่าถ้าเรายังไม่ชอบแล้วก็มีคำว่าธีมเพิ่มเติมนะคะ ให้เราคลิกเข้าไป เห็นไหมคะว่ามันจะมีหลายแบบ หลายสีเลยนะคะ ตามที่เราต้องการ อย่างเช่น เราต้องการอันนี้นะคะ แล้วก็คลิกนะคะธีมที่เราต้องการมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสีนะคะ เอาสีที่เราชอบอย่างเช่น สีเขียวเมื่อเราคลิกสีเขียวใช่ไหมคะ เราก็มาดูตรงที่คำว่าสร้างหรือว่าคำว่า create นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะคำว่า create นะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ สร้างสไลด์เป็นการเริ่มต้นในการสร้างงานนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ 2 การจัดการกับสไลด์นะคะ จะมีทั้งหมดการแทรกสไลด์ด้วยกันทั้งหมด 3 วิธีนั่นเอง อย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน วิธีที่ 1 นะคะ ก็คือเรามาคลิกที่แถบหน้าแรกนะคะ แล้วมาดูตรงคำสั่งว่าสไลด์ใหม่ คำสั่งสไลด์ใหม่นะคะ มันจะมีลูกศรเล็กๆให้เราคลิกนะคะ และเราก็สามารถเลือกสไลด์เพิ่มตามที่เรา ต้องการนะคะ อย่างเช่นนี้เรากดปุ๊บเห็นไหมคะว่ามันเพิ่มสไลด์มาแล้วนะคะ แบบที่ 2 วิธีที่ 2 นะคะ ให้เราไปแถบคำสั่ง แถบเครื่องมือหน้าแรกนะคะ มันจะมีคำว่าสไลด์ใหม่เหมือนกันนะคะ ให้เราคลิกตรงลูกศร มันจะมีเหมือนกันกับ ในหน้าแรกเลยนะคะอย่างเช่นสไลด์นี้เราต้องการแบบนี้ นะคะ มันก็จะเพิ่มสไลด์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการคลิกเมาส์ คลิกเมาส์คลิกเมาส์ขวานะคะ คลิกเมาส์ขวา มันจะมีแท็บ เล็กๆขึ้นมา และให้เราคลิกคำว่าสไลด์ใหม่นะคะ มันก็จะขึ้นสไลด์ใหม่มาเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมด 4 สไลด์ที่เราเพิ่มไป ทั้ง 3 วิธีนี้ก็คือเป็นการแทรกสไลด์ขึ้นมานั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นการเปลี่ยนเค้าโครงสไลด์นะคะ ก็คือเป็นการ จัดวางข้อความและก็วัตถุสไลด์นั่นเองนะคะ อย่างเช่น เราต้องการปรับเปลี่ยนสไลด์ที่ 4 นี้มันเหมือนแบบว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรกำหนดข้อความกำหนดกล่องข้อความมาให้เราในการพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเราอยากเปลี่ยนแนวเปลี่ยน แนวของข้อความนะคะ จัดวางใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปที่คำสั่งหน้าแรกนะคะ ให้เราคลิกไปที่คำสั่งหน้าแรก แล้วก็มาดูคำสั่งคำว่าเค้าโครงนะคะ มันจะมีคำว่าเค้าโครง คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมคะ มันจะ มีคล้ายๆขึ้นเหมือนคำว่าสไลด์ใหม่ แล้วก็ หาหรือ เลือกที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นครูต้องการอันนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมคะว่าสไลด์มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยในแม่แบบของมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ในกล่องข้อความเห็นไหมคะว่ามันจะมี ลักษณะในการพิมพ์เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนเค้าโครงสไลด์นั่นเอง ต่อมาจะเป็นการ ปรับแต่ง พื้นสไลด์นั่นเอง การปรับแต่งพื้นสไลด์นะคะ การปรับแต่งพื้นสไลด์นะคะ ก็คือเป็นการ เหมือนเลือกธีมนะคะ เลือกธีม ก็ให้เรานะคะไปที่เขา ออกแบบนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษคำว่าดีไซน์นะคะ คลิกเข้าไปเห็นไหมคะว่ามันจะมีแบบใหม่ แม่แบบนะคะแม่แบบหรือว่าธีมนั่นเองหลายๆอย่าง หรือว่าเราต้องการเหมือนเราสร้างไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้เราอยากเปลี่ยนใช่ไหมคะแล้วก็ คลิกมาที่ตรงออกแบบนะคะ แท็บออกแบบเห็นไหมคะว่าจะมีให้เพิ่มอีกให้เราสามารถเปลี่ยนได้ เมื่อเรามันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ให้เราคลิกตรงข้างล่างตรงลูกศรข้างล่างสุดนี้นะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมเห็นไหมคะว่า มันจะมีหลายแบบเลยนะคะ แม่แบบอย่างเช่นครูต้องการสีนี้ใหม่แล้วกัน เห็นไหมคะว่า แต่ละสไลด์มันก็จะเปลี่ยนไป ทุกอันเลยนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นวิธีการเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนโทนสีของสไลด์นะคะ แบบว่าเราไม่ชอบสีนี้นะคะ เรามาดูตรงช่องคำว่าโทนสีนะคะ แล้วให้เราคลิกนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะมี ลูกศรเล็กๆนะคะคำว่าเพิ่มเติมนะคะ คลิกปุ๊บนะคะ มันจะมีคำว่าสี อันนี้มันจะเป็นโทนสีที่เหมือน ในตัวโปรแกรมมันก็จะมีมาให้นะคะ เราสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือฟอนต์เราต้องการให้ฟอนต์มันเป็นแบบแนวเดียวกันหมดเลย แล้วก็สามารถเลือกคลิกตรงนี้ มันก็จะ ฟอนต์มันก็จะเป็นแนวทางเดียวกันหมดทั้งสไลด์เลยนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์นะคะเอฟเฟกต์มันเป็นการไอ้นี่การปรับเปลี่ยนของสไลด์นะคะ ให้มันดูแบบ มีอะไรน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็สไลด์พื้นหลัง สไลด์พื้นหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็วิธีการ เพิ่ม ต้องการเพิ่มสไลด์ต้องการเพิ่มสไลด์เข้ามา เพิ่มพื้นหลังแบบโดยการใช้รูปนะคะ โดยการใช้รูปภาพนะคะ อย่างไรบ้างให้นักเรียนมาดูตรงคำว่ากำหนดเองนะคะ มันจะมีคำว่าจัดรูปแบบพื้นหลังให้เราคลิกลงไปเลย แล้วมันจะมี หลายแบบเลย เติมแบบทึบ เติมไล่ระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเติมแบบทึบก็คือเป็นการเติมสีลงไป สีพื้นหลังไปอย่างเดียวนั่นเองนะคะ เติมอย่างไรนะคะ คือมันจะมีถังสีตรงนี้ให้เราเติม ให้เราคลิกนะคะ ให้เราคลิก แล้วเราก็เลือกสีได้เลยตามใจชอบอย่างนี้ อันนี้ก็คือมันเป็นพื้นหลังมันเป็นสีขาวอยู่ เมื่อเราคลิกเข้าไปมันก็จะปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ และถ้าเป็นรูปภาพนะคะ ให้เราดูคำสั่งที่ว่าเพิ่มเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ นะคะ แล้วให้เราเลือก ตรงคำสั่งมันจะมีถังสีใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แล้วก็รูปภาพ ให้เราคลิกที่รูปภาพ อันนี้จะเป็นการแค่แก้ไขรูปภาพที่เรานำมานะคะ การนำภาพมาอย่างไรนะคะ ให้เราคลิกตรงถังสีนี้นะคะ แล้วมันจะมีคำว่าแหล่งรูปภาพนะคะ และให้เรากดคำว่า insert เข้ามา insert จากนี้ก็คือมันมี insert จากไฟล์ แล้วก็รูปภาพออนไลน์ ถ้าเราโหลดภาพมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ เอาไว้ในไฟล์ไฟล์ไหนเราก็ กด insert แล้วก็คลิกจากไฟล์นะคะ และเราก็ต้องเลือกดูว่าเราอะ โหลดรูปภาพเอาไว้ในโฟลเดอร์ไหนเอาไว้ในไฟล์ไหนนะคะ อันนี้ครูก็โหลดเอาไว้ในตรงดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็คลิกนะคะ คลิกรูปภาพที่เราต้องการที่จะนำมาเป็นพื้นหลังของเรา กดเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดแทรกนะคะ เห็นไหมว่าพื้นหลังมันเปลี่ยนแล้วจากสีแบบสีเดียวใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นพื้นหลังตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการปรับแต่งพื้นสไลด์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการคัดลอกสไลด์นะคะ การคัดลอกสไลด์อย่างไร ทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะดู ให้คลิกคำสั่งแท็บเครื่องมือหน้าแรกนะคะ แท็บเครื่องมือหน้าแรก หลังจากนั้นให้เรา คลิกนะคะ คลิกสไลด์ที่เราต้องการที่จะคัดลอกแล้วก็ คัดลอกแบบเดิมนะคะ อย่างเช่นสไลด์นี้เนาะสมมติเช่นสไลด์นี้ครูต้องการสไลด์นี้เพิ่มนะคะ ให้เราคลิกสไลด์นี้นะคะ แล้วไปที่คัดลอกนะคะ คัดลอกคำสั่งหน้าแรกนะคะ คัดลอกปุ๊บนะคะ หรือถ้าเราไม่กดในตรงคำสั่งนี้เราสามารถ กดที่แป้นพิมพ์นะคะ ได้ก็คือ Ctrl C นะคะ Ctrl C หลังจากที่เราคัดลอกแล้วนะคะ เราก็กด วางได้เลย เราสามารถคลิกตรงนี้นะคะ กดวางนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะว่ามันคำว่า 6 สไลด์มันจะมาเพิ่มมา 2 อัน เพราะว่าเราได้ Copy วางแล้ว แล้วอีกอันนึงถ้าเราไม่ต้องการถ้าเราไม่อยากใช้เมาส์กดใช่ไหม เรา อยากใช้คีย์บอร์ดนะคะ ก็เหมือนเดิม Ctrl V นะคะเห็นไหมว่ามันเพิ่มมา 3มันจะมี6นะคะ หัวข้อที่ 6 3 อัน เห็นไหมคะว่า ครูได้ ในวิธีการใช้ในการคลิกเมาส์แล้วก็แป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ อันนี้จะคือเป็นการคัดลอกสไลด์ง่ายๆนะคะ ต่อมาจะเป็นการย้ายสไลด์ย้ายสไลด์ สมมุติว่านะคะ เราต้องการย้ายสไลด์ข้อที่ 6 นี้มาอยู่ข้างล่างข้อ 7 นะคะ เราต้องคลิกก่อน คลิกที่สไลด์ที่เราต้องการที่จะย้ายนะคะ และหลังจากนั้น ให้กดค้างนะคะ ให้กดค้าง แล้วก็ลากมันลงมาเลยนะคะ ให้มันลากลงมาเลยอันนี้ก็คือเป็นการย้ายสไลด์นะคะ นั่นเอง ง่ายๆ และก็อะไรการลบนะคะ การย้าย การลบสไลด์ การลบสไลด์ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ให้เรียนคลิกที่สไลด์ที่เราต้องการที่จะลบ แล้วก็กด delete บนแป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็ ลบไปแล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้นักเรียน กดที่คำว่าตัด ให้เรียน คลิกที่แท็บหน้าแรกก่อนนะคะ มันจะมีคำว่าตัดใช่ไหม ก่อนจะตัดก็คือให้เมาส์มันคลิกอยู่ที่สไลด์ที่เราต้องการลบก่อนนะคะ แล้วก็กดตัดได้เลยเห็นไหมคะว่า มันก็จะลบไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น มุมมองการทำงานของโปรแกรมนะคะ มุมมองการทำงานของโปรแกรมว่า มุมมองการทำงานเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบใช่ไหมคะ มันสามารถกำหนดได้ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือให้นักเรียน ดูแท็บนะคะ แท็บคำว่ามุมมองหรือว่าวิวนั่นเอง ให้นักเรียนคลิกเข้าไปเห็นไหมคะว่าจะมีคำสั่งว่าปกติมุมมองเค้าโครงนะคะ ตัวเรียงลำดับสไลด์นะคะ แล้วก็ หน้าบันทึกย่อนั่นเอง หรือว่ามุมมองการอ่านอันนี้จะเป็นวิธีมุมมองในการ แสดงของงานที่เราได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เป็นการเลือกมุมมองจาก View Shortcut นะคะ ก็คือมันจะอยู่ตรงด้านล่างขวามือตรงนี้นะคะ ด้านล่างขวามือนะคะ มันจะมี 4 ตัวด้วยกันนะคะ อันตัวแรกนี้คือจะเป็น มุมมองแบบปกตินะคะ มันจะเป็นสำหรับการ เอาไว้ออกแบบแล้วก็ตกแต่งสไลด์นั่นเอง ก็คือเหมือนทางเนี้ยเราจะเอาไว้ในการ แก้ไขงานนั่นเอง อันนี้เราก็สามารถเป็นมุมมองว่าเราอยู่ตรงสไลด์ไหนแล้วนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็น อันที่สองก็คือจะเป็น อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น มุมมองแบบตัวเรียงลำดับสไลด์ เราสามารถ ดูงานของเราแล้วว่า เราอยากจะจัดเรียงสไลด์แบบไหนให้มันเหมาะสมกับงานที่เราจะเอาไปนำเสนอนั่นเองนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ มุมมองการอ่าน มุมมองการอ่าน เราก็จะดูเหมือนเป็นการอ่านว่าเราจะขยายเพิ่มเนาะแบบให้มันใหญ่ขึ้นให้เราอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะนี่แบบนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นการ เหมือนเอาไว้นำเสนอนั่นเองไว้นำเสนองานหน้าห้องหรือ เหมือนคนที่เขาเอาไปแบบนำเสนอผู้บริหารอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นการนำเสนอแบบนี้เหมือนที่ครูเอาไว้ใช้ในสอนเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นการบันทึกนะคะ เป็นการบันทึกข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นการบันทึกแฟ้มข้อมูลและการเปิดแฟ้มข้อมูลนั่นเอง การบันทึกข้อมูลนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่ไฟล์นะคะ เหมือนเดิม มันจะมีคำว่าบันทึก หรือบันทึกเป็นนะคะ ถ้าเป็นบันทึกก็ถ้าภาษาอังกฤษจะคำว่า save แต่ถ้าบันทึกเป็นก็คือเป็น save as นะคะ ในที่นี้ก็คือให้นักเรียนกดบันทึกเป็นนะคะ สมมติถ้าเราสร้างงานเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกเป็น ให้เราเลือกไฟล์โฟลเดอร์ไหนก็ได้มาโฟลเดอร์หนึ่ง มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกดูว่าเราจะเอางานไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะคะ อย่างเช่นครูเอาไว้ในเดสก์ท็อปนะคะ แล้วเราก็ สร้างชื่องานของเราอย่างเช่นชื่อตัวเองก็ได้นะคะณัฐพรนี้นะคะ ส่วน ตรงข้างล่างบันทึกเป็นชนิดอะไร เราให้เป็น PowerPoint Presentation นะคะ ให้มันเป็นชนิดแบบนี้ หลังจากที่เราพิมพ์ ชื่อไฟล์เสร็จแล้ว แล้วเราก็กดบันทึกเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการ บันทึกเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ดูตรงมุมนะคะ มุมตรงกลางนี้นะคะ มันจะมีชื่อ ชื่อมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราบันทึกไว้นั่นเอง ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการเปิดแฟ้มข้อมูลขึ้นมา เมื่อเราสร้างงานชิ้นงานมาแล้ว แล้วเราต้องการที่จะแก้ไขมันนะคะ แล้วก็ไปเหมือนเดิมไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เปิดนะคะ ตรงนี้เปิดหรือว่า Open นะคะภาษาอังกฤษ คลิกเข้าไป แล้วเราก็เลือกงานของเรามาดู เมื่อกี้ครูพิมพ์ไปว่าณัฐพรใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์เราลงมาเลย มันก็จะขึ้นไฟล์ของเราขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการบันทึกแฟ้มข้อมูลและการเปิดแฟ้มข้อมูลนะคะสัปดาห์นี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับในการ สร้างงานนำเสนอโดยใช้โปรแกรมนะคะ ว่ามันจะมีขั้นตอนในการทำมีอะไร ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนนี้ในสัปดาห์นี้ก็คือจะไม่มีงานนะคะ ให้เรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ทักมาถามครูในไลน์ส่วนตัวได้นะคะ สัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ